ตอนนี้ก็มาถึงในขั้นตอนของการเอารวงใส่คอนนะครับ มีวิธีการยังไงนั้นดูนะครับ รังนี้ไม่ค่อยหลุนะครับ แล้วก็แผ่นรวงรังนี้เรียบเนียนมากนะครับ วิธีการใช้สายเอ็นนะครับเพื่อนๆ สายเอ็นนี้จะเป็นตัวประคองรวงผึ้งให้กับแผ่นรวงรังที่จะให้มันตรงๆกับไม้คอนบนนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็เรียงตามลำดับนะครับเพื่อนๆ พยายามใส่แผ่นรวงรังให้มันตรงกันบ้างนะครับ ให้อยู่ขอบกลางของช่องคอนนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ แผ่นรวงรังของเรานะครับ ผึ้งก็จะซ่อมแซมออกมา ลายสวยและก็สมบูรณ์นะครับ รังนี้สร้างแผ่นรวงรังค่อนข้างสวย นางพญาก็จับได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู การใส่แผ่นรวงรังไม่ต้องเร่งรีบนะครับเพื่อนๆ เราต้องใส่ครั้งเดียวให้มันจบๆนะครับ ไม่ใช่ว่าใส่ไปแล้วจะมาแก้ไขทีหลังนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆทำนะครับ สติต้องนิ่งนะครับ ไม่ต้องมีใจกลัวนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ทำอย่างนิ่มนวลนะครับ ทำอย่างระมัดระวังที่สุดนะครับ ถ้าเราทำบ่อยๆ มันก็จะเกิดความชินนะครับเพื่อนๆ เราทำแป๊บเดียวมันก็รู้เรื่องนะครับ แล้วก็ติดง่ายนะครับ รังนี้จะใส่สี่คอนเลยนะครับ